รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
บริษัท กันตนากรุ๊ป จำกัด มหาชน เสนอ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
การลุยไฟนั้นคือการที่เอาองค์เจ้าแม่ออกไปแห่รอบเมือง
กล้วย นะครับมีกล้วย มีอาหารที่ท่านฉันเข้าไปแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่นำมาคลุก
นะผมขอโทษ เมื่อคืนผมคงจะเมาไปหน่อยอ่ะอยากจะกอดอยากจะหอม นะจ๊ะ
ทำไมมันถึงได้แห้งแล้งเหมือนบัวแล้งน้ำขนาดนี้วะ
สวัสดีครับ พบกับ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องมหัศจรรย์ เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ เรื่องราวความศรัทธา และเรื่องสุดแปลก Miracle เรื่องแรกในค่ำคืนนี้เป็นเรื่องราวของความศรัทธาบนกองเพลิง ที่ร่างกายของมนุษย์อยู่เหนือเปลวไฟ กับพิธีแห่พระลุยไฟไปชมกันครับ
ก็เป็นประเพณีเก่าแก่มา ถ้าจำความได้ก็ประมาณศาลเจ้า ที่นี่ประมาณ 67 ปีแล้ว แล้วก็ประเพณีการแห่พระลุยไฟ ซึ่ง 67 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คนหนุ่มคนสาว ในอดีต ซึ่งปัจจุบันเป็นเฒ่าแก่ในจังหวัดยะลาเป็นพ่อค้าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ก็เคยหามองค์พระ ที่นี่ สมัยตอนเป็นวัยรุ่น จนถึงอายุบางคน 30-40 ก็ยังหาม เพราะปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่ง
ศาลเจ้าแม่กอเหนียวถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดยะลา ในแต่ละปีจะมีการจัดงานสมโภชเจ้าแม่กอเหนียวในช่วงเวลาหลังวันตรุษจีนประมาณ 14 วัน เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของชาวจีนและเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับผู้เข้าร่วมพิธี
คือว่าคนจีนถือว่า ต้นปีนี้คือตรุษจีนนี้มันเป็นต้นปีและพาเจ้าแม่ออกแห่เยี่ยมเยียนราษฎรมันเป็นความแบบว่า ให้ชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะ
ในขณะที่ผู้เชื่อถือศรัทธาทยอยมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้าแม่กอเหนียว ทางเจ้าหน้าที่ของศาลก็กำลังตระเตรียมอุปกรณ์ในพิธีการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4ในศาลออกไปเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวยะลา
มีก็องค์พระประธานก็คือโจซือกง หรือในนามภาษาไทยเรียกว่าพระหมอ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ เจ้าแม่ลิมโกเนีย พร้อมด้วยแปะกงธรณีและก็จอมทัพ หรือภาษาจีนเรียกว่าจางหงสวย จะอยู่ด้านหลังของพวกเรา ในองค์พระสี่องค์นี้ทุกปีจะต้องอัญเชิญออกไป โปรด ให้กับชาวจังหวัดยะลาที่เคารพและศรัทธา
ประเพณีแห่พระที่ศาลเจ้าแม่กอเหนียวจังหวัดยะลาดำเนินการสืบทอดมายังรุ่นสู่รุ่นที่หลายคนมีความเชื่อว่าจะนำมาซึ่งสิริมงคลของตนเองและครอบครัว เสริมสร้างจิตใจให้เข้มแข็งมีขวัญกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตกับสภาวะเหตุการณ์ต่างๆ หลายคนเชื่อว่าการแห่อัญเชิญองค์พระทั้งสี่ออกมานอกศาลเป็นประเพณีที่ปฏิบัติตามๆกันมา แต่ก็มีหลายคนเช่นกันที่ยืนยันว่า นี่คือประเพณีที่ต้องกระทำ เพราะหากปีใดไม่มีพิธีแห่พระปีนั้นชาวยะลาจะพบกับภัยพิบัติอย่างคาดไม่ถึง เสียงกลองที่ดังขึ้นในศาลเจ้าแม่กอเหนียว คือสัญญาณเริ่มของขบวนองค์พระที่จะแห่ไปรอบเมือง ในขณะที่ผู้คนจำนวนมากต่างก็มาเตรียมตัวเพื่อรวมเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีแห่พระอันสำคัญในครั้งนี้ ถ้าเคยเห็นการปีนบันไดมีด การลุยไฟ การใช้ของแหลมทิ่มแทงร่างกายของม้าทรงในเทศกาลกินเจ หลายคนคงคิดว่าการแห่พระลุยไฟก็คงใช้ม้าทรงเหมือนกัน แต่แท้จริงแล้วมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
คืออันนี้ตั้งแต่ผมโตมาผมเกิดมาผมก็อยู่แถวนี้ คือความศรัทธาผมก็มีตั้งแต่ว่าเราคลุกคลีอยู่ที่นี่เราโตจากที่นี่แล้วเราศรัทธาในองค์พระของศาลเจ้าตั้งแต่ไรแต่นั้นมาแล้ว เราจะมีความศรัทธาในองค์ท่าน พระทุกองค์ในศาลเราศรัทธาทุกองค์ เพราะเรา เคยดูที่อื่นที่อื่นมาแต่ของเรานี้จะไม่มีร่างทรง นะฮะคือจะจิตใจล้วนๆความศรัทธาล้วนๆที่คุณมีแต่องค์พระ
หัวใจและความศรัทธานำพาร่างกายคนเราลุยไปบนกองไฟโดยไม่ได้รับอันตรายใดๆได้อย่างไร อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะได้พิสูจน์ด้วยสายตาตนเองพร้อมๆกัน และที่เราเห็นเกี้ยวองค์พระถูกนำมากระแทกกับเนินดินนี้ นี่คือขั้นตอนสำคัญในการชี้จุดสำหรับสถานที่ที่จะใช้ในการลุยไฟนั่นเอง สองข้างทางในเส้นทางขบวนแห่ต่างก็มีผู้คนออกมาสักการะองค์พระกันอย่างต่อเนื่อง บางคนทำเพราะหัวใจศรัทธา แต่ทว่าบางคนต้องทำเพราะได้เจอกับปาฏิหาริย์ขององค์พระที่ช่วยชีวิตตนเองให้แคล้วคลาดปลอดภัย เพราะเชื่อว่าเปลวไฟจะชำระสิ่งไม่ดีในขณะที่องค์พระออกไปโปรดผู้เคารพศรัทธานอกศาลดังนั้นเพื่อเป็นการชำระคืนสู่ความสะอาดบริสุทธิ์ทั้งคนที่แห่และองค์พระจึงต้องแห่ผ่านกองไฟก่อนที่จะเข้าสู่ศาลนั่นเอง สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังจะได้พิสูจน์ด้วยสายตาเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ที่เราขอย้ำว่าห้ามกระทำตามโดยเด็ดขาด
ถึงแม้ว่าจะเป็นพิธีกรรมแห่งพลังศรัทธาแต่ในอีกมุมหนึ่งก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้คนคิดดีทำดีช่วงหน้าเปิดกรุพระเครื่องกับพระสมเด็จวัดระฆังห้ามพลาดครับ
The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง